ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง6หมดเลยครับผม ครับผมกลับมาเจอพวกเรากันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะจะเป็น request ของตากล้องนั่นเองนะฮะก็คือน้องก๊อตเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากพี่เอ็มต้องไปลองกันคือร้านที่มีชื่อว่าครัวเจ๊เดือนนะฮะ ร้านนี้ขายอะไรก็คือขายอาหารไทยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าร้านนี้เป็นยังไงทำไมก๊อตถึงต้องมาชวนร้านนี้นะไม่เชื่อก็ลองกันดูเลยครับผม let's go
A few moments later.
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะกับข้าว ก็อยู่บนโต๊ะของเราสองคนเรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรบ้างตามมาเลยก็คืออย่างที่เห็นใน insert เลยนะครับทุกคนไข่เจียว อันนี้ก๊อตสั่งนะครับเขาบอกว่าเด็ดมากพี่เอ็มลองชิมเอาชิมไข่เจียวก่อน
กินกับต้มยำกินกับต้มยำ
เอาต้มยำเหรอ
เออต้องกินกับต้มยำ
ต้มยำ
ต้องกิน
ไว้เป็นท่าไม้ตายเลยให้อันสุดท้าย
ต้องกินกับต้มยำอันเนี้ย
เอาต้องกินกับต้มยำก๊อตลองกินกับต้มยำเอาตักกันนะ
เออ
แล้วทำไมไม่กินไข่เจียวก่อนเนี่ย
ไม่ได้ต้องกินคู่กัน
ละมุนมากทุกคน ไหนๆก็ต้มยำละชิมต้มยำต่อเลยต้มยำมะพร้าวอ่อนกุ้งน้ำข้น มะพร้าวนี่มะพร้าวเนาะแม่มะพร้าวแบบเป็นตอนเลย เหมือนเห็ดเลยครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นเห็ดครับผม เดี๋ยวหามะพร้าวอ่อนก่อนเดี๋ยวได้กิน ก็ไม่ตอบด้วยอ่ะเอาแล้วไงตากล้องใจร้ายแล้วครับ
มองไม่เห็น เป็นไงครับ
อร่อยครับแต่ผมยังหายอดมะพร้าวอ่อนไม่เจอเลยอ่ะทุกคนยังหายยอดมะพร้าวอ่อนไม่เจอเลยอ่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวถ้ามะพร้าวเจอเดี๋ยวผมบอกอีกทีเอาเป็นว่าตอนเนี้ย ต้มยำใช้ได้อร่อยเข้มข้นมากแล้วแบบหอมเลยกินแบบ ถ้าทะลุกล้องได้นี่คือทะลุให้ทุกคนแบบได้ดมแล้วอ่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้ไง เอาเป็นว่าต้องมาลอง อ่ะเมนูอื่นก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองที่ หมูผัดผงกะหรี่ก่อน หอมหอมหอมไม่ บางร้านอ่ะมันจะใส่ ผงกะหรี่เยอะเกินไปอันนี้ถือว่าละมุนดี หอมหอมชอบ ได้อยู่ได้อยู่ทานได้สบายสบายตามด้วยอันนี้เลยหมูยอลวกจิ้มนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เข้มข้นมากๆนะสำหรับผมนี่คือ สีนี่เข้มข้นมากอ่ะกล้องเชิญครับกล้อง เห็นแล้วนะ เปรี้ยวนำแล้วเผ็ดตามมาเลยตามแบบ ไม่ต้องทิ้งห่าง หอมแบบชอบเลย เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกหนึ่งร้านที่ผมชอบมากนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ชิมมาหมดแล้ววันนี้เราสั่งแค่4อย่างพอนะเบาๆเบาๆเบาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆเราต้องขอกินก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตากล้องวางกล้องครับแล้วมากินกันเลย
A few moments later.
นะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ทานอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่สำคัญเช็คบิลเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มื้อนี้เราหมดไปทั้งหมด345 บาทซึ่งเมนูนะฮะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวอินเสิร์ตมาตามนี้นะโอเคจากนั้นนะฮะเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้ซึ่ง เร็วกว่าต้มมาม่า3 นาทีอีกนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้หรือมีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้เราไปกันก่อนแต่ที่ก่อนที่จะไปกันก่อนนะครับ ที่สำคัญเราลืมบอกร้านใช่ไหมร้านนี้อยู่แถว แถวจุฬาแถวสวนหลวงสแควร์นะครับว่างๆก็แวะมาได้นะใครมีธุระแถวนี้ก็มาได้ฮะหรือว่าถ้ามาทางแบบ รถไฟฟ้าก็คือสนามกีฬาแห่งชาติแล้วก็เดินมาแถวจุฬาก็มาเจอร้านนี้กันได้เลย อ่ะไปแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะฮะ6หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมี YouTube แฟนเพจไปตรงไหนดีตรงนี้นะตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้
อืม
insert เหมือนเดิม insert ทำงานลำบากนะ ไปกันก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย see you ทุกคนทุกคนลืมบอก ร้านเนี่ยใครชอบความเข้มข้นของต้มยำหรือชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆอ่ะ มาลองได้นะแต่อันเนี้ยลืมจริง ไปจริงนะไม่เจอกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย